การพูดมันสำคัญขนาดนั้นจริงๆเหรอสำหรับหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าโอ้เรียนพูดไปทำไมก็พูดได้อยู่นี่พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่จะต้องมีการเรียนพูดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับนิวนิวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย การพูดเนาะ มนุษย์เราใช้การสื่อสารกันผ่านการพูดใช่ไหมคะ เป็นการสื่อสารที่ง่ายที่สุดสำหรับมนุษย์เนาะในการพูดสื่อสารสื่อความหมายสื่อความรู้สึกใช่ไหมคะ อ่า แต่ในบางครั้งอ่ะเคยเจอไหมคะว่า เอ๊ะ ทั้งที่เราก็พูดได้ แต่ในบางสถานการณ์เนาะ ทำไมเราไม่สามารถที่จะพูดได้แบบที่ใจเราคิด คำว่าแบบที่ใจเราคิดก็คือการสื่อความหมายในแบบที่เราคิด อยากจะพูดแบบนี้ แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้คือในหัวเนี่ยคิดแหละว่าเรามีความรู้สึกแบบนี้เราเรามีความต้องการที่จะสื่อสารแบบนี้แต่ทำไมพอพูดออกมาแล้วอะ ความหมายของของข้อความหรือว่าของสารที่เราต้องการสื่ออะ เฮ้ยมันเป็นมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเลยอะ มันถึงมี การสื่อสารที่บางทีเจอคนบางคนเอ๊ะทำไมคนนี้เขาพูดแล้วเรารู้สึกไม่เข้าใจทำไมคนนี้เขาพูดแล้วเราเข้าใจยากจังพูดแล้วงงจังเลยทั้งๆที่จริงๆคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยากให้ผลมันออกมาแบบนั้นแต่ กระบวนการพูดกระบวนการสื่อความหมายมันไม่สามารถทำได้เหมือนที่เราคิดเออทำไมล่ะใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเอ้ยก็พูดก็พูดเป็นอยู่แล้วอะจะต้องให้ใครมาสอนพูดอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญว่าอ๋อ การพูดทุกคนพูดได้แต่พูดอย่างไรให้สามารถสื่อสารได้ อย่างถูกต้องคนฟังฟังแล้วเข้าใจไม่ใช่ พูดเก่งมากพูดยาวมากเลยสุดท้ายถามว่าคนฟังได้รับอะไรจากการพูดครั้งนั้น บางคนก็เออพูด มันพูดออกไปเนี่ยมันต้องการสื่อสารอะไรมันต้องการอะไรกันแน่ แบบนี้แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องการจะสื่อให้ฟัง